เออสั่นแบบนี้สั่นมานานยัง
นี่ตอนนี้เออสักเดือนจะมาได้นะที่เริ่มหนักๆขึ้นนะฮะ
โอเคจ้า
แต่ก่อนนี่ก็เป็นแล้วก็หายเป็นแล้วก็หาย
โอเค
ผมไม่เคยรักษาเลย
ไม่เคยอ่าโอเคอายุเท่าไหร่แล้วจ้าตอนนี้
เจ็ดสิบเออเจ็ดสิบแปด
ครับผม
คุณลุงกลัวอะไรกลัวพาร์กินสันถูกไหม
ครับ
กลัวว่าจะเป็นพาร์กินสันใช่ไหม
ครับ
แต่หมอกำลังจะบอกว่าไม่ค่อยเหมือนนะ
อืม
เออเดี๋ยวหมอมีวิธีตรวจง่ายๆอ่ะดูนะเอามือเข้ามานี่นะขออนุญาตนะเวลาหมอตรวจพาร์กินสันเนี่ยหมอจะมักจะหมุนมือคนอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าหมุนได้สะดวกสะดวกแบบเนี้ยนะครับ ไม่ค่อยใช่จ้ะ
อ๋อ
เวลาที่หมุนมือคนที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยหมอจะรู้สึกเหมือนหมุนเฟืองมันจะกึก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 
อ๋อ ครับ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 
อย่างเงี้ยนะ มันจะเหมือนหมุนเฟืองของคุณลุงเนี่ยไม่ใช่เลย
อ๋อ
อันที่หนึ่งก็ไม่ค่อยเหมือนอันที่สองเนี่ยถ้าเป็นพาร์กินสันเนี่ย อ่ามักจะไม่ใช่แค่สั่น นะมักจะมีอาการอื่นร่วมด้วยเช่น ตัวเกร็ง ตัวแข็ง นะ ตัวสั่นแล้วสั่นสั่นมักจะสั่นข้างเดียว มันจะไม่ค่อยสั่นทั้งคู่
อืม ครับครับ
แล้วก็จะมีอาการเชื่องช้า นะจะ
อ๋อ
ขาขยับช้าหน้าเนี่ยจะนิ่ง หน้าจะนิ่งเหมือนเขาเรียก poker face ก็ได้เหมือนเหมือนคนเล่นโป๊กเกอร์เล่นไพ่อะนะแล้วหน้านิ่งไม่ยอมแสดงอารมณ์ให้คนอื่นเห็นนะเพราะว่ากลัวคนอื่นจะรู้ไพ่ตัวเองเนี่ย
อืม อืม
เขาเรียก poker face นะ ลุงไม่มีลักษณะนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนพาร์กินสันประกอบกับอายุอ่ะที่มาก
ครับ
มันจะเหมือนอายุเยอะมากกว่า มันจะสั่นตามวัยมากกว่านะแต่ไม่เป็นไรหมอให้ยาช่วยคุณลุงก็จะดีขึ้น
อืม ครับผม
นะครับไม่ต้องกังวลนะ
ครับ ครับผม
มีอะไรอยากถามหมอไหม
ก็ มันมีโอกาสจะจะหายไหมครับหรือหรือว่าจะต้อง
ดีขึ้นได้เลยจ้ะแต่ว่า
ดีขึ้นได้
ดีขึ้นได้จ้ะแต่หายเลยแบบไม่สั่นเลยเนี่ยยากเพราะว่าหมอว่าส่วนหนึ่งมันเป็นโรคทางพันธุกรรมใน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 ยีนตัวเองด้วยและสองมันคือความเสื่อมที่เป็นไปตามวัยด้วย
อ๋อ อ๋อ อืม
มันก็เลยเลยยากยากที่จะหายไปหมดแต่กินยาแล้วมักจะดีขึ้น
ครับ ต้องกินยาตลอดใช่ไหมครับ
ถ้าสั่นมากกินยาสบายกว่า
อ๋อ
นะครับ
ยาฉีดไม่มีใช่ไหมครับไม่ต้อง
ฉีดมันช่วยชั่วครั้งชั่วคราว
อ๋อ
ถ้าสั่นเยอะมาฉีดก็ได้
ครับ
มาช่วยชั่วครั้งชั่วคราวเอาไหมอยากให้หมอฉีดไหมหรือไม่ต้อง
วันนี้ฉีดสักเข็มได้ไหมครับ
อยากฉีดตะเข็มเอาได้ได้ได้
แล้วแล้วเอายาไปทาน
ได้เลยจ้า
นะครับเนาะ อ่า
คุณลุงไม่ได้ขับรถนะอาจจะง่วงนิดหน่อยขับรถมาเองป่ะ
เนี่ยผมขับมาเอง
เฮ้ยเจอไวเออ
แต่อยู่ไม่ไกลฮะอยู่ไม่ไกลอยู่แถวแถวขนส่งนอกนะ
อ่าแต่ถ้า อ่าเอาได้นิดหน่อยนะแต่ถ้าง่วงต้องหยุดนะโอเค
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวหมอให้ยาบำรุงสมองด้วยหน่อยหนึ่งจ้ะ
ครับครับ